สวัสดีครับ มื้อนี้มีบ่าวส่ำน้อยหล่อๆ สองบ่าวมาสู่เบิ่งครับผม อายุประมาณ 4 เดือนนี่แหละครับผม สูงประมาณ 105 เซน 110 เซนครับพี่น้อง หนุ่มหล่อครับ ทั้งสองครับผม บึ้งลึงหลายๆ แข้งขาใหญ่ๆ ครับพี่น้อง ได้หนุ่มหล่อมาสู่พี่น้องเบิ่งครับผม สองหนุ่มหล่อนี่เปิดไว้ 16,000 ครับพี่น้อง 16,000 ครับ พี่น้องสนใจก็โทรสอบถามกันคือเก่าครับผม 0813607916 ครับผม อยู่บ้านท่อนใหญ่ ตำบลปากข่าว อำเภอเมือง จังหวัดอำนาจเจริญคือเก่าครับพี่น้อง ไปแล้วครับ เข้าคอกแล้วเทื่อนี้ สองหนุ่มหล่อๆ ครับพี่น้อง เฮ้ย เฮ็ดจั่งใดเนาะ สิได้เบิ่งอีกเนาะ หั่นนี่เนาะ ผมก็บ่ได้ผูกไว้ เนื้อหนังดีสู่โตเด้อครับผม เอานำมาเบิ่งโลดเนาะพี่น้องเนาะ นำมาเบิ่งครับผม ถืกตัวละ 8,000 ครับผม 16,000 นี่ ส่งฟรีกันได้ 100 โลเด้อครับพี่น้อง หล่อๆ ครับผม ส่งฟรีได้ 100 โลครับพี่น้อง สองบ่าวส่ำน้อยครับ เนื้อหนังได้ดีแต่ละตัวครับพี่น้อง กินเฟืองเก่งครับพี่น้อง มึงติล่ะ มาฮอดกะยาวใหญ่ทั้งสองเลย ท่าทางได้ดีครับผม สนใจโทรสอบถามกันได้เด้อพี่น้องเด้อ 0813607916 ครับผม อยู่บ้านท่อนใหญ่ ตำบลปากข่าว อำเภอเมือง จังหวัดอำนาจเจริญครับ 16,000 ครับ สองบ่าวส่ำน้อยนี่ สองบ่าวส่ำน้อย 16,000 ครับพี่น้อง หล่อๆ ยับไปลูก ให้เบิ่งน้องซะก่อน อุ้ยเนาะ ไล่สาวงามออกครับผม หล่อๆ ครับ แต่ละตัวครับพี่น้อง แต่ตัวหล่อๆ ครับ กินเก่งครับพี่น้อง แต่ละตัว ส่งฟรีได้100 โลคือเก่าเด้อครับเด้อระยะทางครับพี่น้อง ส่งกันได้คือเก่าระยะทางส่งฟรีเลยครับ16,000สองเบาสำหน่อยนี่ส่งฟรีได้คือเก่าครับพี่น้อง สองตัว16,000ครับผม ครับขอบคุณครับผม